สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้นะครับเราจะเข้าสู่บทเรียนเรื่องคติชนวิทยานะครับศาสตร์ที่ว่าด้วยภูมิปัญญาและเรื่องเล่าที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นเราจะมาเรียนรู้ถึงความหมายของคติชนวิทยาความแตกต่างระหว่างคติชนวิทยา และก็รวมถึงความเข้าใจเกี่ยวกับนิทานพื้นบ้านนิทานชาดกหมายถึงอะไรและมีลักษณะร่วมกันอย่างไร ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปเปิดประตูสู่โลกแห่งคติชาวบ้านกันเลยครับ เรามาดูกันครับว่าคติชนเนี่ยหมายถึงอะไรคติชนนะครับมาจากคำสองคำด้วยกันก็คือคำว่าคติและคำว่าชนคติคือแนวทางวิธีการดำเนินความเชื่อหรือแบบแผนส่วนชนนี่ตรงตัวมากนะครับคือหมายถึงคนกลุ่มคนชาวบ้านประชาชนนั่นเองเมื่อรวมกันนะครับคติชนจึงหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่สะท้อนวิถีชีวิตความเชื่อของกลุ่มคน ส่วนคำว่าวิทยานะครับอันนี้ชัดเจนมากหมายถึงความรู้การศึกษาศาสตร์หรือวิชานั่นเองมาจากคำว่าวิชยา คติชนนะครับสรุปง่ายๆอันนี้นักเรียนสามารถ short note ได้เลยคือคติชนวิถีชาวบ้านบวกวิทยาคือการศึกษาอย่างเป็นระบบ คติชนวิทยานะครับจึงแปลได้ตรงตัวเลยว่าศาสตร์ที่ว่าด้วยการศึกษาเกี่ยวกับวิถีชีวิตและความเชื่อของกลุ่มคนก็คือ the study of folklore นั่นเองเรามาทำความรู้จักกับความหมายของคติชนวิทยากันดีกว่ามา คติชนวิทยาหรือ folklore นะครับคือวิชาที่ว่าด้วยการศึกษาภูมิปัญญาค่านิยมและวัฒนธรรม ที่สืบต่อกันมาในหมู่ชนนะครับไม่ว่าจะเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่เกิดจากความคิดร่วมของคนในสังคม นิทานเพลงพื้นบ้านพิธีกรรมความเชื่อหรือสำนวนภาษาพื้นบ้านซึ่งทั้งหมดนี้นะครับมักสะท้อนถึงวิถีชีวิตความเชื่อความคิดและอุดมคติของคนในสังคมนั้นๆนักวิชาการชาวตะวันตกนะครับเช่นวิลเลียมบาสคอมนะครับได้อธิบายว่าคติชนนะครับคือเรื่องราวที่แพร่ในหมู่ชนโดยการบอกเล่าหรือการปฏิบัติโดยมักจะไม่มีอะไรครับไม่มีผู้แต่งแน่นอนนั่นเอง ส่วนนักวิชาการไทยนะครับเช่นอาจารย์ภูลเกียรติสุติมานะครับกล่าวว่าคติชนวิทยานะครับเป็นภาพที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านที่มีทั้งความจริงความงามและความดีในรูปแบบที่เข้าใจง่ายนั่นเอง ดังนั้นนะครับจึงสรุปได้ว่าคติชนวิทยามิใช่เพียงการศึกษานิทานหรือเพลงพื้นบ้านแต่มันเป็นการศึกษาวิถีชีวิตและโลกทัศน์ของผู้คนนะครับผ่านสิ่งที่เขานะครับสร้างและเล่าเรื่องสืบต่อกันมานั่นเอง ต่อมาเรามาดูในเรื่องของความหมายของนิทานชาดกและนิทานพื้นบ้านกันครับ นิทานชาดกนะครับก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวกับ ชาติปางก่อนของพระพุทธเจ้านะครับซึ่งนักนำมาจากนิทานชาวบ้านแล้วเติมคติธรรมนะครับเพื่อสอนใจโดยตัวละครเอกในเรื่องคือใครครับคือพระโพธิสัตว์นั่นเอง พัดเพ็งผลานะครับแบ่งความหมายของชาดกไว้ด้วยกัน3ประการก็คือ 1. เรื่องในอดีตของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย 2 ก็คือคำสอนประเภทหนึ่งคือ นวังคสัตถุสารหรือคำสอน9ประเภทในพุทธศาสนามีอะไรบ้างมีสูตร มีเคยยะ มีเวยากรณ์นะ โอ้ยไม่เขียนละมีเวยากรณ์นะ มีคาถา มีอุทาน มีอิติวุตกะ มีชานตกะ มีอัปภูตธรรม มีเวทัลละ อันนี้คือ 99 มีทั้งหมด 9 อย่าง สรุปง่ายๆก็คือ นวังคสัตถุสถานนี่คือเป็นการจำแนกคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ ออกเป็นทั้งหมดเกี่ยวกับ 9 ประเภท เพื่อให้เข้าใจรูปแบบของพระธรรมได้อย่างครบถ้วนทั้งด้านเนื้อหา วิธีการแสดงและจุดมุ่งหมายคำสอนนั่นเอง ส่วนคัมภีร์1ในจำนวน 15 เล่ม ทุกกนิกายในพระสุตตันตปิฎกก็คืออะไรครับ สุตตันตปิฎกแปลว่าอะไรครับ สุตตันตปิฎกรู้ไหม สุตตันตปิฎก สุตตันตะแปลว่าคำสอนที่ควรฟัง หรือเรื่องที่ร้อยเรียงด้วยถ้อยคำ ปิฎกก็คือหมวดหมู่ ดังนั้นก็แปลว่า พระสุตตันตปิฎกหมายถึงหมวดคำสอนที่เป็นพระสูตรหรือเทศนาที่ควรฟังนั่นเอง กล่าวโดยสรุปนะครับ นิทานชาดกคือนิทานที่มีจุดมุ่งหมายทางศาสนา สอดแทรกธรรมะและใช้สอนศีลธรรมแก่ประชาชน นิทานชาดกมีด้วยกันกี่ประเภทครับ 2 ประเภทด้วยกันนั่นเอง คือ 1 คือนิทานชาดกในนิบาตหรือภายในพระไตรปิฎก นิทานชาดกที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกโดยตรงคือทุกกนิกายชาดก รวมทั้งหมดกี่เรื่องครับ 550 เรื่องเยอะมาก เป็นเรื่องในอดีตชาติของพระพุทธเจ้านะครับ ที่ทรงเล่าเพื่อสอนหลักธรรมแก่ภิกษุหรือชาวบ้าน วันนี้ครูยกตัวอย่างมาทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกันคือเรื่องอะไรครับ เรื่องเวสสันดรชาดกนี่เวสสันดรชาดก สุวรรณสามชาดก พระมโหสถชาดก แต่ละเรื่องนี่คือสอนอะไรครับ เช่น พระเวสสันดรสอนด้วยการบำเพ็ญบารมี สุวรรณสามสอนด้วยความกตัญญู พระมโหสถสอนด้วยปัญญา สรุป keyword ง่ายๆก็คือชาดกในนิบาตนะครับ เน้นการสอนหลักธรรมะ โดยมีโครงเรื่องตามแบบแผนทางศาสนานั่นเอง ต่อมาเรามาดูประเภทที่2คือชาดกนอกนิบาต ชาดกนอกนิบาตนี่ครับก็คือนิทานที่ไม่ได้ปรากฏในพระไตรปิฎกแต่แต่งขึ้นภายหลังนะครับ โดยยึดรูปแบบและคติจากชาดกเดิม นิยมแต่งเป็นวรรณคดีไทยเพื่อเทศหรือสั่งสอน วันนี้ยกมา3เรื่องเหมือนกันก็คือเรื่องสังทองที่ทุกคนคุ้นหูอยู่แล้ว พระสุทนมโนลา นาง12พระรถเมลี สรุปก็คือชาดกนอกนิบาตนะครับ มักมีสีสันทางวรรณศิลป์และความเป็นนิทานพื้นบ้าน แต่ยังคงสอดแทรกคติธรรมเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาเรามาทำความรู้จักนิทานพื้นบ้านกันดีกว่า เมื่อกี้เราไปรู้จักนิทานชาดกแล้ว นิทานพื้นบ้านคือเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมาด้วยวิธีแบบมุขปาฐะ ก็คือเล่าปากต่อปากนะครับ มักไม่มีผู้แต่งแน่นอน มุ่งให้ความบันเทิงและข้อคิด ในการดำเนินชีวิต เช่นปลาบู่ทองสุดสาคร ขุนช้างขุนแผนอย่างเงี้ยครับ เป็นต้น มาดูลักษณะสำคัญด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 เป็นวิธีการถ่ายทอดแบบปากต่อปาก 2 ตัวละครเรียบง่ายนะครับ มักสะท้อนให้เห็นความดีความชั่วชัดเจน 3 มักแฝงคติสอนใจและค่านิยมทางสังคม และ 4 คือสะท้อนให้เห็นความเชื่อวิถีชีวิตของคนนั่นเอง ต่อมาเป็นประเภทของนิทานพื้นบ้านนะครับ นักคติชนนะครับ แบ่งตามลักษณะของเนื้อเรื่องและวัตถุประสงค์ได้ทั้งหมด 7 ประเภท คือ 7 ประเภทนะ 1 ครับ นิทานเทวนิยายก็คือพูดเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้านั่นเอง 2 นิทานตำนานก็คือมีเค้าโครงทางประวัติศาสตร์ 3 นิทานคติสอนใจคือสอดแทรกข้อคิด 4 นิทานสัตว์ก็คือตัวละครเอกเป็นสัตว์ 5 นิทานอธิบายธรรมชาติก็คืออธิบายว่าทำไมไก่ถึงเกิดตอนเช้าปรากฏการณ์ต่างๆอย่างนี้ ต่อมา 6 คือนิทานตลกคือนิทานให้ความขบขันสนุกสนานอ่านและเพลิดเพลินเป็นต้น 7 คือนิทานวีรบุรุษคือการประจนภัยเช่นขุนช้างขุนแผนอย่างเงี้ยเป็นต้น เพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับครูได้สรุปเป็นตารางมาให้ทุกคนเข้าใจแค่นี้เลยทั้งหมดเนี่ยที่พูดมาอารัมภบทมา2หน้าคือมีแค่นี้เลย ชาดกในนิบาตคือเน้นการสอนอะไรครับสอนธรรมะในพระพุทธศาสนาชาดกนอกนิบาตนะครับคือแต่งขึ้นภายหลังชาดกในนิบาต แต่เป็นตามแบบแผนชาดกนะครับคือสอดแทรกคติธรรมสอดแทรกศีลธรรมเข้าไป ส่วนนิทานพื้นบ้านนะครับนิทานพื้นบ้านนี่คือการถ่ายทอดวิถีชีวิตความเชื่อและวัฒนธรรมนั่นเอง ต่อมาจะเป็นโครงสร้างของนิทานชาดกและนิทานพื้นบ้านเรามาดูกันว่าโครงสร้างเขาเป็นยังไงเนี่ย โครงสร้างของนิทานชาดกนะครับ พัดเพ็งผลาและอัตถกถาชาดกนะครับระบุว่านิทานชาดกมีลักษณะเฉพาะและโครงสร้างที่ชัดเจนโดย 1 ก็คือ มีโครงเรื่องหลายระดับ 2 ตัวละครน้อยแต่ชัดเจน 3 มีแนวคิดและแนวคิดย่อยมีแนวคิดหลักและแนวคิดย่อย 4 มีอนุภาคหรือว่าตอนเสริมเพื่อให้เรื่องครับดำเนินต่อเนื่อง 5 ก็คือมีเรื่องแบบนิทานซ้อนนิทาน 6 คือศาสนาเนี่ยเป็นศูนย์กลางเลยของนิทานชาดกเนี่ย 7 คือตัวละครเอกมักเป็นสัตว์หรือเป็นมนุษย์หรือเป็นคนที่มีคุณสมบัติพิเศษนั่นเอง 8 คือเน้นความสมจริงมีการบอกเล่าว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยต่อมาคือชื่อเรื่องมักตั้งตามตัวละครหลักเช่น พระเวสสันดรชาดก มัตสีอะไรอย่างงี้ก็จะตั้งตามชื่อตัวละครหลักคือพระเวสสันดรนั่นเอง ทำไมก็ไม่ตั้งก็เลยไม่ตั้งว่ามัตสีไงก็เพราะว่ามีพระเวสสันดรเป็นตัวละครหลักนั่นเอง ต่อมาคือบางเรื่องนะครับมีตัวละครแทรกไม่จำเป็นแต่ช่วยให้ดำเนินเรื่องไปได้เช่นพระเวสสันดรมีตัวละครแทรกที่ไม่จำเป็นคือ อะไรครับ พราหมณ์ใช่ไหมพราหมณ์ที่มาจะมาอัญเชิญอันนี้ตัวละครที่ไม่จำเป็นเลยแต่ช่วยเพื่อที่จะมาอัญเชิญให้พระเวสสันดรเนี่ยกลับไปครองเมืองก็คือช่วยให้ดำเนินเรื่องเนี่ยไปกันต่อได้ต่อมาครับโครงสร้างตามอัตถกถาชาดกนั่นเอง โครงสร้างนี้ครับเป็นแบบแผนที่ใช้เรียบเรียงนิทานชาดกในพระไตรปิฎกนะครับหรือในนิบาตเพื่อให้การเล่าเรื่องนะครับมีความต่อเนื่องเห็นปัจจุบันไปสู่เรื่องอดีตชาติของพระพุทธเจ้าและสรุปคติธรรมในตอนท้ายมีด้วยกันทั้งหมดกี่ประการครับมีประการทั้งหมด5ประการ มี5ประการนะครับก็คือ 1 ปัจจุบันวัตถุคือเหตุการณ์ในปัจจุบันนะครับที่เป็นสาเหตุให้พระพุทธเจ้าทรงเล่าเรื่องในอดีตขึ้นมาอยู่ๆก็เล่าเรื่องขึ้นมาเลยเช่นพระภิกษุนะครับทะเลาะกับเพื่อนนะครับพระพุทธเจ้าจึงตรัสเล่าชาดกในตอนนึงว่า เป็นอย่างนี้อย่างนี้เพื่อให้แสดงว่าพระภิกษุรูปนั้นในอดีตเคยทำพฤติกรรมเช่นเดียวกันนั่นเอง หน้าที่หลักของปัจจุบันวัตถุคือเชื่อมเหตุปัจจัยปัจจุบันกับอดีตนะครับ เพื่อให้เห็นว่าธรรมะที่ทรงสอนนั้นมีที่มาจากประสบการณ์ในอดีตของพระองค์เอง ต่อมาจะเป็นอดีตวัตถุก็คืออดีตเหตุ คือเนื้อเรื่องของอดีตชาติของพระพุทธเจ้า หรือของบุคคลอื่นๆที่มีความสัมพันธ์กับเหตุในปัจจุบัน ตัวอย่างคือพระโพธิสัตว์เคยเกิดเป็นสัตว์มนุษย์ผู้ทำความดี แล้วได้รับผลแห่งกรรมนั้นในชาติภายหน้า หน้าที่ของอดีตวัตถุก็คือเป็นเนื้อเรื่องหลักของชาดกเลยนะครับ ที่ให้ข้อคิดและคติธรรม ต่อมาข้อที่3ก็คือจะเป็นคาถา คาถานะคะจะเป็นภาษาบทกลอนในบาลีที่ปรากฏในชาดก ซึ่งสรุปใจความสำคัญทางธรรมและคำสอนในเรื่อง ตัวอย่างเช่นคาถาในสุวรรณสามชาดก คือสอนเรื่องความกตัญญูนั่นเอง ทำหน้าที่นะครับตอกย้ำคติธรรม หรือเน้นข้อคิดสำคัญในเรื่องนั่นเอง ต่อมา4นะคะเป็นเวยากรณชาเวยากรณะ เวยากรณะคือส่วนอธิบายความหมายของคาถาหรือแปลความคาถาให้เข้าใจง่ายขึ้น บางเรื่องนะครับใช้เวยากรณะเพื่อสรุปธรรมะที่เพิ่มเติมขึ้นมา เช่น พระอัตถกถาจารย์นะครับใช้อธิบายคำในพระคาถาเห็นคติธรรมอย่างลึกซึ้ง ทำหน้าที่คือสรุปง่ายๆเป็นคำอธิบายเสริม ให้ผู้ฟังนะครับเข้าใจเนื้อหาหลักธรรมและจุดมุ่งหมายของเรื่องได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และสุดท้ายนะครับ5คืออันนี้ครูลืมเขียน สโมทาน สโมทานคือการสรุปเรื่องชาดกหรือบุคคลที่เป็นตัวละครในชาดก ส่วนอดีตชาตินะครับกลับมาเป็นใครบ้างในสมัยปัจจุบัน ขณะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมชาดกนั่นเอง รวมไปถึงการกล่าวถึงการสำเร็จมรรคผลของผู้ฟังชาดกด้วย ปัจจุบันจึงมีการเทศมหาเวสสันดรชาดกนั่นเอง ผู้ฟังก็จะได้รับอานิสงส์ในการฟังเทศมหาเวสสันดรชาดก ต่อมาจะเป็นโครงสร้างของนิทานพื้นบ้านนะครับ เมื่อกี้เป็นโครงสร้างของนิทานชาดกเนาะ โครงสร้างของนิทานพื้นบ้านนะครับ มีลักษณะที่แตกต่างจากวรรณกรรมประเภทอื่น เพราะเกิดจากการเล่าแบบอะไรครับ ปากต่อปากคือมุขปาฐะ เนื้อเรื่องนะครับจึงมักจะเข้าใจง่าย จำง่ายและแฝงคติสอนใจ โครงสร้างโดยทั่วไปนะครับ ประกอบด้วย1คือ โครงสร้างนิทานพื้นบ้าน โครงเรื่องนะครับ ไม่ซับซ้อน ตัวละครนะครับ ชัดเจน มีความดีความชั่วฉลาดโง่ให้เห็นชัดเจน มีความซ้ำสหเหตุการณ์คือ 3-4 ครั้งเพื่อเน้นคติสอนใจ ตัวละครหลักมักไม่เกิน2ตัว มักขึ้นต้นและเรียบเรียงง่าย ไม่เปิดเรื่องสำคัญทันที เรื่องนะครับจบแบบผู้ดีได้ดี ผู้ชั่วได้ชั่ว หรือทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนั่นเอง และ8ก็คือมักใช้ภาษาพูดและเป็นจังหวะการเล่าที่มีเอกลักษณ์ สรุปแล้วนะครับ โครงสร้างนิทานพื้นบ้านก็คือ เน้นให้เข้าใจง่าย จำง่ายและสอนใจ โครงสร้างตรงไปตรงมาตัวละครเด่นชัดเนื้อหาซ้ำจังหวะ และมีบทสรุปที่มียุติธรรม และภาษาที่มีชีวิตชีวา เนี่ยต่อมาจะเป็นความสัมพันธ์ของนิทานชาดกกับนิทานพื้นบ้าน เรารู้แล้วโครงสร้างของนิทานชาดกนิทานพื้นบ้านเป็นยังไงมาดูความสัมพันธ์กัน ความสัมพันธ์นะครับก็คือมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดหลายเรื่องนะครับ เพราะว่านิทานชาดกนะครับได้รับอิทธิพลมาจากนิทานชาวบ้านเดิมแล้วนะครับ เพื่อมานำให้ปรับใช้ในการสอนหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ความสัมพันธ์ได้แก่ 1 คือด้านเนื้อเรื่องนะครับ มีรูปแบบการดำเนินเรื่องคล้ายกัน คือการทดสอบการเดินทางการใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา ด้านตัวละครก็คือตัวละครหลักมักจะเป็นคนดีนะครับ หรือเป็นสัตว์ที่มีเหตุผล ด้านโครงเรื่องคือมีการซ้ำเหตุการณ์ มีการกลับแพ้เป็นชนะ ด้านคติสอนใจคือมุ่งให้ข้อคิดทางศีลธรรมและคุณธรรมนั่นเอง กล่าวได้เลยว่านิทานชาดกนะครับ พัฒนามาจากนิทานพื้นบ้าน โดยเพิ่มมิติทางธรรมะศาสนา จึงเป็นเหมือนอะไรครับ เหมือนสะพานที่เชื่อมโยงระหว่างโลกชาวบ้านกับโลกแห่งธรรมะนั่นเอง ต่อมาเราจะมาดูคุณค่าของนิทานชาดกและนิทานพื้นบ้าน คุณค่าของนิทานชาดกก็จะมีด้านศีลธรรม ด้านศาสนา ด้านวรรณศิลป์ ด้านสังคม ด้านการศึกษา คุณค่าของนิทานพื้นบ้านก็จะเป็นการสะท้อนวิถีชีวิตภูมิปัญญา เครื่องมือในการสร้างเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม มีความบันเทิงและความเพลิดเพลิน ปลูกฝังค่านิยมความเชื่อ และเป็นแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์และภาษานั่นเอง สรุปแล้วก็คือนิทานชาดกคือนิทานพื้นบ้านนะครับ ที่ยกระดับขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งก็คือสอดแทรกคติธรรมนั่นเอง ส่วนนิทานพื้นบ้านเนี่ยคือนิทานของประชาชนที่สะท้อนถึงชีวิตจริงวิถีชีวิต ทั้งสองนะครับจึงเป็นรากฐานของคติชนไทย ที่หล่อหลอมจิตใจให้ยึดมั่นในความดีและความงามแห่งวัฒนธรรมไทย ทั้งหมดนี้นะครับก็คือความหมายและความสวยงามของรายวิชาคติชนวิทยานั่นเองว่าทำให้เราเห็นถึงคุณงามความดีความเป็นมาของประเภทนิทาน เพื่อที่จะสะท้อนให้ถึงความเป็นคติชนวิทยา เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยเลยเชียว ก็ถ้ามีข้อคำถามตรงไหนสงสัยสามารถ inbox ถามครูหมีได้นะครับ วันนี้ก็ครูหมีขอลาไปก่อนนะครับ เรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องของไวยากรณ์เรามาดูไวยากรณ์นิทานเป็นยังไง สามารถไปชมคลิปต่อไปได้เลยครับสำหรับ EP นี้ครูหมีก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ